เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกัน คิดถึงความสุขนั้น
สวัสดีทางผู้ที่ชมทาง Facebook Live ขณะนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าเชียงใหม่เราเรามีดีอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับ เรามองถึงศักยภาพของเราก็เลยนำเสนอในรูปแบบของซีรีส์สั้นๆให้ทุกท่านได้เห็นว่าทั้งวิถีชีวิต ทั้งวัฒนธรรม ทั้งประเพณี ทั้งอาหารการกิน ทั้งผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับ มีมากมาย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราพร้อมที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องที่ชมอยู่ขณะนี้ หรือว่าใครต่างๆที่ได้ชมทาง Facebook Live นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเชียงใหม่เรามีอะไรนะครับ
ฮะ
สิ่งเหล่านี้จะเป็นเสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
นะฮะนะฮะก็พยายามนะเลือกเฟ้นแล้วก็นะครับชุมชนและหมู่บ้านที่มีความน่าสนใจมามาร่วมกันในงานนี้
ครับ
นะฮะวันนี้ก็เลือกมาหกหมู่บ้านก่อนนะครับให้ทุกคนได้เปิดหูเปิดตานะครับ
ครับ ครับห้าอำเภอหกหมู่บ้าน
แล้วก็แวะมา ให้กำลังใจกันนะครับวันนี้เนี่ยตัวแทนชุมชนแต่ละชุมชนก็มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วรวมไปถึงของดี
ครับ ครับ
นะครับนะสินค้า
เนี่ย จาก
โอท็อป ทั้งหมด
ถูกต้องครับจากห้าอำเภอหกหมู่บ้านมารวมเป็นมหกรรมเมืองหัตถกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งเป็น
ครับ
สิ่งอาจจะเป็นว่าสิ่งที่สุดยอดของจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้
อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you.